ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้นะครับที่ถูกต่อลงดินไว้ เปรียบเสมือนคนที่ยืนถอดรองเท้าอยู่บนพื้น เราจะมาทำการทดสอบกันดูครับว่าเบรกเกอร์แบบไหนที่จะตัดวงจรเมื่อเราถูกไฟฟ้าดูดครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อนำสายลายนะครับมาสัมผัสกับไส้กรอก ก็จะเกิดประกายไฟ และเกิดรอยไหม้อย่างชัดเจน และที่เบรกเกอร์ เอ็ม ซี บี นะครับก็จะไม่ได้ตัดวงจรนะครับ เมื่อนำสายลายมาสัมผัสกับไส้กรอกเพียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเบรกเกอร์ อาร์ ซี ซี บี ก็จะตัดวงจรครับ และเมื่อนำสายลายมาสัมผัสกับไส้กรอกเพียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเบรกเกอร์ rcbo ก็จะตัดวงจรเช่นกันครับ เมื่อนำสายลายมาสัมผัสกับไส้กรอกเพียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเบรกเกอร์ rcbo หนึ่ง พี ก็จะตัดวงจรเหมือนกันครับ จากการทดสอบนะครับจะเห็นว่าเมื่อเราถูกไฟฟ้าดูดเบรกเกอร์ เอ็ม ซี บี จะไม่ตัดวงจร แต่เบรกเกอร์ อาร์ ซี ซี บี rcbo และ rcbo หนึ่ง พี ก็จะตัดวงจรครับ